สวัสดี ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดไท เขาย้ายตลาดขนมมาอยู่ที่นี่ อยู่กับนี่ศูนย์อาหารนี่ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน แต่ว่าไม่ใช่แค่มีตลาดขนมกับศูนย์อาหารอย่างเดียวนะ นี่ไงมีรวมเลยอ่ะ มีดอกไม้ มีผลไม้ มีผักด้วย โอ้ อุ๊ย ร้านนี้ดีมาก ร้านนี้ขนมแบบเยอะมาก สีสวยๆทั้งนั้นเลย ละลานตา ที่แบบสำเร็จรูป ก็ดีไปถึงเราทำได้เลย อาจจะ ภาพอาจจะเวียนหัวหน่อยนะ เพราะว่า คนเยอะ มันเป็นตลาดรวมอย่างที่บอก แล้วนี่ขนม
ปอประดิษฐ์เขาทำพรีเมียมกว่า อันนั้นน่าจะบังเ
เห็นในภาพเนี่ยสีสันสดใสนะ ภาพจริงก็สดใสเหมือนกัน สีสวยๆทั้งนั้นเลย ขนม นี่เป็นถ้วยก็มี อ๋อ อันนี้แบบเป็นถุงเลย อ๋อ เป็นโหลก็มี อ๋อ อันนี้เป็นพวก ข้าวเกรียบผลไม้5โล อันนั้นยังไม่ได้ทอดนะ ถุงใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้เห็นแล้ว อันนี้เป็นแบบถั่วธัญพืช นี่ไงที่บอกว่าเป็นขวด กระปุกก็มี เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ขนม <laughs> ของใครอะน่ารักจัง <laughs> กลับมาที่ขนมกันต่อ นอกเรื่อง นี่อันนี้น่ารักดี อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่ขนมเปี๊ยะ พวกขนม อ๋อ พวกขนมปัง ขนมอบ อุ้ย โดเรมอน เต็มเลยดูดี ตลาดขนมจะอยู่กับศูนย์อาหารนะ อีแมว ดุกดิกดุกดิกดุกดิก นี่ไงบอกแล้วว่ามันเป็นตลาดรวมกับตลาดของแห้งด้วย เพราะฉะนั้นคนจะเยอะ มันอาจจะภาพมันอาจจะเวียนหัว นี่ โอ้ อุ๊ยเป็นขวดเป็นโหลเต็มเลย อันนี้น่าจะเป็นของแช่เย็น เป็นกระปุก ทุกอย่าง10 บาท ข้างล่างนี่ก็10 บาทเหรอ10 บาทหมดเลย นี่ไงทุกอย่าง10 บาท นี่ก็10 บาท สาหร่าย15 บาท โอ้ ทุกอย่าง10 บาท ร้านนี้ทุกอย่าง10 บาท นี่ขนมปี๊บ จำได้ว่าสมัยก่อนขนมปี๊บมันมีไม่กี่แบบเองนะ
นี่ฝนเจอแล้วนี่
ตอนนี้ขนมปี๊บมีเยอะมาก โอ้โฮร้านนี้ใหญ่มาก อันนี้เป็นแบบอ๋อ อ๋อจริงๆมันก็มีทั้งแบบนี่ไง แบบยกถุงใหญ่ๆไปเลย แล้วก็แบบถุงเล็กๆเผื่อใครอยากซื้อหลายๆแบบ นี่ อันนี้เพียบ ขนมไส้ครีมหวาน อืมๆๆ ถึงแม้มันจะห่ออยู่ในห่อหีบพลาสติกแต่มันก็ดูน่ากินมาก โอ้โฮ มีทุกอย่างอะที่เป็นขนมปังอะ ขอให้บอก เล็กๆก็มี น่ารักเชียว โอ้โฮ ลูกเกดเยอะมาก อืม น่ากินอะอุ๊ย อันนี้ไส้ล้นเลยอะ ซาลาเปาก็มี
ไม่มีไหมพี่หวาน ได้ ประมาณ50กล่องอะ
ไปดูร้านอื่นกัน นี่ ร้านนี้รวมทุกอย่าง ทั้ง ขนมเปี๊ยะ มีให้เลือกเยอะมาก ทั้งขนมปี๊บแต่เป็นแบบขวดโหล นี่ มีขนมนั่นด้วยขนมโบราณสวยดี นี่ไงเขาจัดไว้สวยเชียว มีเป็นแบบเล็กๆก็มีขนมไทยก็มี นี้ มีเป็นแบบขนมไทย แบบกล่องก็มี จัดสวยมาก เห็นแล้วอยากกิน แบบถุงก็มี กล่องเล็กๆก็มีนะคะ นี่ แล้วก็เป็นแบบนี้ นี่ไง อย่างที่บอกอะ อาจจะถ่ายได้ไม่หมดทุกร้านนะ เพราะคน เยอะเขารวมตลาดด้วยแหละ ก็ได้บางร้าน อุ๊ย ขนมหม้อ โอ้โฮ อันนี้ เพียบ อุ๊ย ไปแล้วค่ะ ตลาดขนมที่ตลาดไท ย้ายมาใหม่รวมกับ ศูนย์อาหาร ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่กดรับชม สวัสดีค่ะ